พักเรียงไว้ก่อน เราจะได้ติดสติ๊กเกอร์แล้ว
อันนี้ก็คือเอามาเอามาเอามาแล้วก็เตรียมติดสติกเกอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมาคัดติดสติ๊กเกอร์ก่อนแล้วก็จะจะนำส่งตามร้านค้า
โอ้โห
ตามตามแผง
ก็ตามตามที่เขาสั่งเราด้วย
ใช่ใช่ครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ผมอยู่ที่บ้านหนองประตูวาโอ้ดูเข่งนี้นะครับ นะครับตอนนี้ก็มาดูผู้ใหญ่แจ็คนะครับลำเลียงผลผลิต นะครับอ่าเมลอนออกจาก
เดี๋ยวเรียงก่อนเนี่ย
ออกจากอ่า
ยกยกเรียง
ในแปลงออกมาแล้วตอนนี้ก็คือเก็บใส่รถมาแล้ว นะครับก็ นี่ครับก็ มาใส่ กระบะมานะครับเหมือน แตงโมนะครับนี่แต่ว่าไอ้ตรงนี้มันจะเคลื่อนย้ายแบบแตงโมไม่ค่อยได้มันจะต้องให้ ให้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 เบากว่าแตงโม นะครับเพราะถึงจะมันจะแพงกว่าแตงโม
หลายคนว่างไหม มาแล้ว
อันนี้ครึ่งรถนะครับมาดูคันนี้นะครับอีกรถหนึ่งมีเลยครับเป็นตันเลยนะครับนี่พอลูกหนึ่งจะตกอยู่ที่ ประมาณสองสามโลนะครับเนื่องจากว่า นะครับลูกหนึ่งก็น่าจะประมาณสองสามโลใหญ่กว่านั้นก็มี นะครับนี่คือผลผลิตของ นะครับที่หมู่บ้านหนองประตูวาที่จะนะครับเป็นเมลอนพันธุ์ดี นะครับ ท่านใดที่จะมาซื้อมาเลยนะครับเดี๋ยว มาไม่ทันหมดก่อนนะก็จะเหลือแต่แตงโม
แยกไว้ตรงไหนของ
นี่เดี๋ยวมาหวานอีก ไม่ต้องปาดเยอะขนาดนั้นหรอก ปาด
นะครับตอนที่ผู้ใหญ่ก็จะพาพาให้พาเมลอนให้ให้กินนะครับตอนนี้ก็ นะครับมาเลยครับท่านผู้ชม นะครับตัวนี้ถ้ามาตัวนี้ผู้ใหญ่แจ็คผ่าให้กินนะครับแต่ว่าถ้าซื้อไปบ้านต้องผ่ากินเอง
<laughs> เอาอย่างนั้นเลยครับ มานี่เดี๋ยวมีให้ชิมครับ
นะครับนี่คือเมลอนสดๆนะครับก็มามาซื้อกันได้เลยนะครับมาอุดหนุนผู้ใหญ่แจ็คกันแล้วก็ นะครับราคาไม่แพงนะครับโลละห้าสิบ
อันนี้มัน
ห้าสิบบาทเองครับท่านผู้ชม
อันนี้เปลือกมัน ช่วงนี้ลูกมันไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ว่ารสชาติมันจะ
อืม
ทาน
อร่อยไอ้เนี่ยตัวนี้เหมือนแตงไทยอ่ะ เนี่ยเนี่ยไอ้จุกน้อยเนี่ยไอ้ที่ อืม เฮ้ยเราชอบแบบไอ้ตัวนี้มากกว่านะเนี่ย
ไหน
ไอ้ตัวน้อยๆเนี่ย
ตัวน้อย
เนี่ยอันเนี้ย ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่อ่าบ้านผู้ใหญ่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับ บ้านหนองกระตัววา นะครับ อ่าเดี๋ยวผมมาดูบ้าน ผู้ใหญ่แจ็คกันนะครับเดี๋ยวเขาจะว่าเอ๊ นะครับเวลามาติดต่อผู้ใหญ่ติดต่อที่ไหนมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับนี่ที่จุดที่จำหน่ายเมลอนนะครับที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบบ้านหนองกระตัววา นะครับนี่เลยนะครับสมัคร เข้าบ้านหนองกระตัววาเข้ามาทางนี้นะครับตอนนี้ผู้ใหญ่ก็กำลัง ขนเงินมานะครับตรงจุดนี้นะครับที่มาถ้าจะเข้าเข้ามาที่นี่นะครับจะเข้าตรงอามูลนิธิสว่างดาวดึงส์นะครับขับตรงมาอย่างเดียวเลยนะครับตรงมาตรงมาแล้วก็จะเจอนะครับ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน นะครับก็จะมีป้ายอยู่ทางด้านซ้ายมือแล้วก็ อันนะครับแล้วก็จะมีเบอร์โทรติดต่ออ่ะเดี๋ยวเราเข้าไป ดูการขนย้ายเมลอนกันว่า ในส่วนตรงนี้ นะครับที่ กว่าจะมาเป็น เมลอนผลผลผลิต นะครับ ที่มีคุณภาพดีเนี่ยที่บ้านหนองกระตัววาเนี่ยว่าเขาทำกันอย่างไรถึงประสบความสำเร็จ นะครับซึ่งกว่าจะออกมานะครับเป็นลูกขนาดนี้แล้วก็นะครับรวมไปถึง นะครับคุณภาพ นะครับที่ที่จะออกมาสู่ตลาดนะครับนี่ก็ตอนนี้ก็คือเตรียม นะครับส่งลูกค้านะครับที่สั่งไว้แล้วก็คือจะ มีการชั่งน้ำหนักไว้นะครับแล้วก็ จะเป็นติดสติ๊กเกอร์แล้วตรงนี้ไม่ใช้ใช้แบรนด์ใช้ชื่อ ว่า
เมลอนร้อยล้าน
โอ้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นนะครับจะติดอ่าเมลอนนะครับจะติดแบรนด์นะครับเป็นชื่อเมลอนร้อยล้านที่จริง ร้อยล้านหนองประตูวานะครับ เพราะเนื่องจากว่าเป็นในชุมชนตรงนี้ด้วยเนื่องจากว่า ลูกจะใหญ่มากนะครับซึ่งโอ้โหบางลูกนี่ผมว่าจะตกน่าจะประมาณห้ากิโลนะครับท่านผู้ชม นะครับนี่ที่ในเขตหนองกระตัววาหมู่ที่สิบเนี่ยจะ ดินจะค่อนข้างดีจะสังเกตว่าต้น กระพงกระโพดนะครับแล้วก็ผลไม้ต่างๆนะครับก็จะจะค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ นะครับและอันนี้คือขั้นขั้นตอนของการจัดเก็บแล้วก็จัดเรียงเพื่อเตรียมที่จะจำหน่าย นะครับให้กับ ลูกค้าต่างๆนะครับหรือว่าถ้า ลูกค้าทั่วๆไปก็จะมามามาซื้อนะครับได้ที่นี่ นะครับ
นี่นี่นี่
พัด
เข่งแล้วก็เอาวางไว้แล้วก็เอาเข่งมา
มันจะมา
กองไว้ต่างหากสาม